นี่ครับของดี Bangladesh ครับอร่อยจริงๆครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่อนุสรณ์สถานภาษาเบงกาลีนะครับเมื่อสมัยที่นี่ยังเป็นปากีสถานตะวันออกนะครับก็มีชาว Bangladesh นะครับเขาก็มาประท้วงเรื่องการใช้ภาษาเบงกาลีนะครับก็เป็นภาษาท้องถิ่นของ Bangladesh ในปัจจุบันนะครับเมื่อสมัยนั้นครับผู้คนเนี่ยประท้วงแล้วก็เกิดการสู้รบกันนะครับระหว่างชาวเบงกาลีกับทหารปากีสถานนะครับที่นี่ก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงผู้คนเหล่านั้นในอดีตนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นาจิระบาซาร์นะครับก็เป็นตลาดสตรีทฟู้ดแห่งหนึ่งนะครับในโอนากานะครับที่นี่เขาก็จะมี การทำอาหารสตรีทฟู้ดนะครับหลายอย่างเลยครับก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าที่นี่จะมีสตรีทฟู้ดอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำปียาจู้อยู่นะครับ
মাছে তখন সব কোন জায়গায় দোকান নাই, এখান দোকান লাগাইছে, এখানে মাথায়
ปียาจู้ก็เป็นอาหารพื้นเมืองอย่างหนึ่งนะครับที่ชาว Bangladesh เขานิยมนะครับ ก็ทอดกันใหม่ๆเลยครับ And this one name ดิมจอก ดิมจอก อันนี้จะเรียกว่าดิมจอกนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแป้งแล้วก็มีไข่ครับ ไข่ต้มนะครับใส่ตรงกลางครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่านานนะครับเป็นโรตีแปะโอ่งครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านต่อไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นซอยค่อนข้างที่จะแคบนะครับรถก็จะติดอย่างเงี้ยครับ ตอนเดินก็ต้องระวังหน่อยนะครับ นี่จะเป็น ร้านชื่อดังแล้วครับอาจีบิยานี่ครับ คาจีบิยานี่ นี่เป็นข้าวหมกแพะต้นตำรับเลยครับของที่นี่ แย่งกันซื้อเลยครับ ถ่ายไม่ได้เลยครับคือแบบคนเนี่ยเยอะมากเลยครับคือเป็นร้านชื่อดังครับคือมีหลายยูทูบเบอร์ที่ดังของระดับโลกนะครับมาถ่ายร้านนี้ประจำเลยนะครับเดี๋ยวรอให้เขาแบบ คนแบบซาซาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับร้านนี้ อันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อว่าฮานิฟบิยานี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านชื่อดังเหมือนกันนะครับ ขายวันหนึ่งครับเป็นพันๆกล่องเลยนะครับ อันนี้เขาแย่งกันซื้อนมนะครับ นมสดๆนะครับ เขาแย่งกันซื้อเลยครับ นะครับขายดีมากแล้วนมวัว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายตาลนะครับ ก็ภาษาบังคลาก็จะเรียกคล้ายๆกับประเทศไทยครับเขาจะเรียกว่าตาวนะครับ ครับเขาก็จะปอกเงี้ยครับ ปอกขายเหมือนที่ไทยเลยนะครับ
60 টাকা।
60 ทากา ลูกหนึ่งก็ตกประมาณ60 ทากานะครับ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก20 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ
In the water.
Yes. ย่านนี้ก็เป็นโซนในอดีตนะครับของเมืองธากานะครับเขาจะเรียกว่าโอนธากานะครับ เป็นเมืองเก่านะครับ เขาก็จะ ผังเมืองมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนปัจจุบันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นตึก แล้วก็เป็นซอยถนนเข้าแคบๆนะครับ นะครับร้านนี้คนเยอะมากเลยครับ ร้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องเมนู chicken tikka นะครับ นะครับ อันนี้เมนูนี้จะเรียกว่า chicken tikka นะครับ ไก่ทอดสูตรผสมเครื่องเทศของ Bangladesh นะครับ หอมมากนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเมนูแบบไก่ทอดนะครับ ตอนนี้เราก็รอกินข้าวครับร้านนี้คือร้านบียานี่นะครับก็ร้านแรกที่ว่าเขาฮิตๆนะครับตอนนี้ขายหมดไปแล้วตอนนี้ก็เหลือร้านที่2ครับคือเป็นอันดับ2ของย่านนี้นะครับที่การันตีเรื่องความอร่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบียานี่ร้านนี้จะอร่อยขนาดไหนครับ นี่ครับคือแบบต่อคิวคือยาวมากเลยครับ นะครับคนตักก็คือแบบ มีร้านนะครับตักวันหนึ่งเป็นพันสองพันกล่องเลยนะครับ ขายดีมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:50ครับเกือบ 1 ทุ่มแล้ว ถึงได้มาเข้ามารอรับประทานอาหารร้านนี้นะครับคือคนแบบแน่นจริงๆครับ โอ้โหเป็นแบบอีกหนึ่งประสบการณ์ครับของ การมาเที่ยว Bangladesh นะครับ ผมก็มานั่งกับวัยรุ่น Bangladesh ครับ นี่ครับ วัยรุ่น Bangladesh ครับ <laughs> มานั่งเป็นเพื่อนด้วย <laughs> What's your name? Name? น้ำกี่น้ำกี่ ชาตัม And you? ชันมันดี ฮะ จาฮังกิน And you? ฮะ ลำยอน You? จาซิมโอ้ยวัยรุ่น Bangladesh ครับเราก็รับประทานอาหารโต๊ะเดียวเขาเลยนะครับ โอเค นั่งรออาหารมาประมาณ 15 นาทีแล้วครับยังไม่มาเลยครับออเดอร์เยอะมากร้านนี้ เป็นร้านขึ้นชื่อของย่านโอทากาเลยนะครับ แต่ว่าร้านที่แบบอันดับหนึ่งเลยคือขายหมดไปแล้วตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วครับอันนี้คือโบฮานี่ครับเป็นน้ำ สูตรของ Bangladesh ครับ แต่ผมเคยชิมแล้วคือแบบมันไม่ถูกปากครับวันนี้ไม่ขอรับประทานแล้วกันครับ
อาหารที่เรากินวันนี้ก็คือข้าวหมกเนื้อนะครับ ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวเบงกาลีนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 100 ปีนะครับ และก็ยังสืบทอดต่อๆกันมาถึงปัจจุบันนะครับ
ก็ตอนนี้ครับเรากำลังจะเดินไปกินลัชชี่นะครับหิวมานานแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปลองกินดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับคือคนแบบ เยอะมากๆนะครับแต่ละร้าน คือเราต้องมาต่อคิวนะครับ ลัชชี่ ครับต่อคิวมานานเลยครับลัชชี่ครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ คือแบบ คล้ายๆกับ นมเปรี้ยวผสมโยเกิร์ตนะครับ แต่รสชาติที่เนี่ยมันจะแบบ หวานๆมันๆนะครับ เปรี้ยวๆอร่อยครับ นี่ครับของดี Bangladesh ครับอร่อยจริงๆครับ อันนี้ครับเป็นร้านหมากครับร้านหมากใน Bangladesh ครับหมากที่นี่มันจะมีอย่างหนึ่งคือสามารถติดไฟได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันติดไฟได้จริงหรือเปล่า ครับเดี๋ยว เรามาไม่ถึง Bangladesh ครับลองมาชิมหมากกันนะครับ มันก็จะมีพวกเครื่องเคียงนะครับใส่เพียบเลยนะครับ You want me one? Okay. You first, huh? You first. No, you first. You. You first. นี่ครับดูครับ How you feeling?
Good.
Good.
Yeah. So yummy.
Huh?
Yummy, yummy.
Yummy.
Yeah.
<laughs>
So sweet.
So sweet นะ
Yes. You can try one. Better.
ถึงตามผมแล้ว เป็นไงไม่รู้นะครับ
না, ভিতরে গরম হয় না তো। লোকজন বার পড়লো 9টা 10টার পরে।
โอเคครับเดี๋ยวถึงตาผมแล้ว ดูครับ ก็ราคานะครับ คำละ40 ตากาครับไม่แพงนะครับหมาก ติดไฟได้โอ้โหสุดยอด ก็หมากเมื่อกี้นะครับรสชาติมันจะออกแบบเป็นเจลลี่นะครับคือออกหวานๆแล้วมีน้ำเชื่อมนะครับ คือรสชาติมันจะแปลกๆครับไม่เหมือนหมากที่ไทยนะครับคน Bangladesh เขานิยมทานหมากกันอยู่แล้วนะครับ ก็วัยรุ่นนะครับก็จะประยุกต์พวกใส่พวกเยลลี่ พวกน้ำเชื่อมพวกผลไม้ไปในหมากนะครับแล้วก็ติดไฟได้นะคือแบบ Amazing มากครับใน Bangladesh นะครับ เราก็มาต่อด้วยร้านเคบับนะครับ อันนี้ส่วน
Salad.
สลัด โอ้นี่จะเป็นสลัดของ Bangladesh นะครับ ก็จะกินแก้มกับ กะ บับไก่ครับ
Chicken tikka.
chicken
Chicken tikka.
tikka นะครับกะบับไก่ที่นี่จะเรียกว่า chicken tikka นะครับ
একটা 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 বেশি দেন।
แล้วก็นี่ครับจะกินแก้มกับโรตีนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะเอาแบบแผ่นโรตีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับกินกับ ไก่นะครับ ไก่กระบับอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กินเลย ตามด้วยสลัด แปลกดีครับ <laughs> โรตีครับ นี่ครับ chicken tikka ครับ สุดยอด ก็วันนี้นะครับได้เห็นสตรีทฟู้ดของ Bangladesh นะครับที่โอนดากาอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับผมเฝ้าตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับจนถึงตอนค่ำเลยนะครับ วันนี้เป็นวันถือศีลอดวันสุดท้ายนะครับ ผู้คนมากมายนะครับเขาก็จะมาตลาดโอนดากาเนี่ยนะครับ ซื้ออาหารอร่อยๆไปให้ครอบครัวได้รับประทานนะครับ หมากจุดไฟเป็นหมากประยุกต์ของ Bangladesh นะครับที่เขาใส่พวกเจลลี่ เป็นอีกไฮไลท์แห่งหนึ่งนะครับของ Bangladesh นะครับที่ผมเนี่ยอยากมาทานตั้งนานแล้วนะครับไม่มีโอกาสได้ออกมาอย่างนี้นะครับวันนี้มันเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลอิดนะครับวันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับได้มีโอกาสออกมาที่โอนดากายามค่ำคืนก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ